สวัสดีค่ะ ฟังเรื่องสั้นกันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้คลิปนี้นะคะ เชิญครูที่ปรึกษาชั้นปวสห้อง 4/1 มาที่ห้องฝ่ายปกครองด่วนค่ะ เสียงประกาศเรียกผ่านลำโพงตัวใหญ่ ดังก้องไปทั่วโรงเรียนพาณิชย์แห่งหนึ่ง ในช่วงเวลา 7:45 น.ซึ่งเป็นเวลาที่นักเรียนทุกคนต้องเตรียมตัวลงมาเข้าแถวหน้าเสาธงเพื่อเคารพธงชาติ อรนภา ครูสาวเพิ่งจบใหม่ รีบลุกขึ้น เดินออกจากห้องพักครูกำลังตรงไปยังห้องฝ่ายปกครอง ในขณะนั้นวิไลวรรณครูสาวรุ่นพี่เดินสวนมา เธอเอ่ยทักหญิงสาวด้วยรอยยิ้ม ออนโดนเรียกอีกแล้วเหรอ ทุกวันเลยนะ สวัสดีค่ะพี่วัน ออนขอตัวไปก่อนนะคะ หญิงสาวยกมือไหว้ แล้วกึ่งเดินกึ่งวิ่ง จากไปอย่างรีบร้อน เธอเดินมาถึงห้องฝ่ายปกครอง เธอเคาะประตูห้อง เมื่อได้ยินเสียงเรียกให้เข้าไปได้แล้ว จึงเปิดประตูเดินเข้าไปในห้อง หญิงสาวเห็นนัทที นักเรียนชาย ห้องที่เธอเป็นครูประจำชั้นนั่งอยู่ นัททีแต่งตัวไม่เรียบร้อย โดยไม่ได้เอาเสื้อใส่ไว้ในกางเกง เขานั่งอยู่ตรงข้ามกับครูวิชัย ซึ่งเป็นหัวหน้าครูฝ่ายปกครอง นัททีทำกริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสม คือเขาจะดูลอยหน้าลอยตา ไม่สนใจฟังที่ครูวิชัยพูดอยู่ ครูอรนภาเชิญนั่งครับ ครูวิชัยเอ่ยขึ้น พร้อมกับส่งยิ้มให้กับหญิงสาว สวัสดีค่ะ หญิงสาวเอ่ย พร้อมกับยกมือไหว้ แล้วนั่งลงข้างๆกับนัทที ครูอรนภาครับ ผมตักเตือนในนัททีหลายรอบแล้วนะครับ เรื่องการแต่งตัวผิดระเบียบ และการโดดเรียนเป็นประจำ ผมจะเรียกผู้ปกครองของเขามาให้ลาออก ผมทนไม่ไหวแล้วนะครับ ถ้านายนัททียังไม่แก้ไขปรับปรุงตัวเอง ผลการเรียนของเขาที่ผ่านมาก็แย่มากใช่ไหมครับ ครูวิชัยคะ ออนขอเรียกผู้ปกครองเด็กมาคุยก่อนนะคะ อย่าเพิ่งให้ลาออกเลยค่ะ ออนสงสารเด็ก ถ้าครูอรนภารับรอง ผมก็จะให้โอกาสเขานะครับ ตอนนี้ครูอรนภาพาลูกศิษย์กลับไปเข้าแถวได้แล้วครับ อรนภาเดินออกจากห้องฝ่ายปกครองมาพร้อมกับณัฐธี ตรงเข้าไปที่แถวของห้องปวส 4/1 หญิงสาวบอกให้ณัฐธีแต่งตัวให้เรียบร้อย ก่อนจะเดินไปเข้าแถว แล้วเธอก็เดินไปคุมแถว เมื่อเคารพธงชาติเสร็จและสวดมนต์เสร็จแล้ว ครูใหญ่ได้กล่าวโอวาทกับนักเรียน หลังจากนั้นนักเรียนทุกคนก็จะแยกย้ายไปเข้าห้องเรียน ครูประจำชั้นก็จะเข้าไปพบกับนักเรียน ก่อนที่จะเริ่มเรียนวิชาแรก อรนภาเข้าไปพบกับนักเรียนของเธอ และได้คุยกับนักเรียนของเธอแล้ว เกี่ยวกับเรื่องเตรียมตัวสอบ เพราะใกล้จะสอบปลายภาคแล้วนั่นเอง จากนั้นเธอก็สั่งให้ณัฐธีไปพบเธอที่ห้องพักครู ตอนหลังเลิกเรียน หญิงสาวเดินคอตกด้วยความกลุ้มใจในเรื่องของณัฐธี เธอเดินมายังห้องพักครู หลังจากนั้นเธอก็นั่งลงที่โต๊ะ แล้วมองออกไปที่นอกหน้าต่าง ด้วยกำลังครุ่นคิดว่าจะทำอย่างไรดี ที่จะให้ณัฐธีเปลี่ยนแปลงตัวเอง ด้วยความที่เป็นครูไม่อยากให้ณัฐธีต้องโดนไล่ออก เธอเองก็อยากให้ลูกศิษย์ทุกคนของเธอประสบความสำเร็จ วิไลวรรณผ่านมาเห็นออนอุมา นั่งเหม่อลอยจึงเดินเข้ามาทัก ด้วยความเป็นห่วง ออนเป็นอะไรไป นั่งเหม่อเชียว มีปัญหาอะไรปรึกษาพี่ได้นะ อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวเลย พี่วันคะ ออนกลุ้มใจเรื่องณัฐธี นักเรียนในห้องออนเหลือเกินค่ะ เขากำลังจะถูกให้ลาออก เพราะทำตัวผิดระเบียบ แล้วก็หนีเรียนบ่อยมากๆเลยค่ะ ออนเตือนเด็กไปหลายครั้งแล้วนะคะ แต่เด็กไม่ยอมแก้ไขปรับปรุงตัวเลย แล้วออนรู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมเด็กถึงไม่ยอมแก้ไขตัวเอง ออนไม่รู้หรอกค่ะพี่วัน พี่ว่าเด็กคนนั้นน่ะต้องคิดอะไรกับออนแน่เลย สายตาที่เด็กคนนั้นมองออนน่ะพี่ว่ามันดูแปลกๆ ยังไงก็ไม่รู้สิ พี่วันคะ ออนว่าจะไปพบผู้ปกครองของเด็ก ดีไหมคะ ออน แล้วทำไมไม่เชิญผู้ปกครองมาพบที่โรงเรียนล่ะ พี่วันคะออนพยายามติดต่อแล้วนะคะ แต่ติดต่อผู้ปกครองของเด็กไม่ได้เลยค่ะ แล้วออนเรียกเด็กมาคุยแล้วหรือยังล่ะ ออนเรียกเด็กให้มาคุยตอนหลังเลิกเรียนค่ะ ที่ห้องพักครู อืม ดีแล้วจ้ะ คุยกับเด็กให้รู้เรื่องก่อนว่ามีปัญหาอะไร เราจะได้รู้ปัญหาแล้วก็แก้ได้ถูกจุดนะ ขอบคุณมากค่ะพี่วัน ไม่เป็นไรจ้ะ ออนก็เหมือนน้องสาวของพี่ มีปัญหาอะไรปรึกษาพี่ได้ทุกเวลาเลยนะ ว่าแต่ตอนเนี้ยพี่ขอตัวก่อนนะจ๊ะ พี่มีสอนคาบต่อไปจ้ะ ค่ะ ออนก็มีสอนคาบต่อไปเหมือนกัน หลังจากสนทนากันเสร็จ ในห้องพักครูตอนเย็นหลังเลิกเรียน ออนภานั่งรอนัททีอยู่ ด้วยความกังวลใจว่านัททีจะมาพบเธอหรือเปล่า เพราะเธอเคยเรียกนัททีมาคุยด้วยแล้วหลายหน แต่นัททีไม่ยอมมา ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร หญิงสาวนั่งนึกในใจว่า ถ้าคราวนี้นัททีไม่มาอีก พรุ่งนี้เธอจะไปเอาตัวนัททีมาจากห้องเรียนเลยทีเดียว วันนี้เราต้องคุยกันกับนัททีให้รู้เรื่องให้ได้ ไม่นานนักเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงของผู้ที่เคาะประตู ครูออนภาครับ ผมนัทที เข้ามาได้เลยจ้ะ สวัสดีครับ นัททีเปิดประตูเข้ามาในห้อง แล้วยกมือไหว้หญิงสาว จากนั้นเขาก็นั่งลงบนเก้าอี้ ที่อยู่ตรงข้ามกัน นัททีครูอยากรู้ว่าทำไมเธอถึงชอบแต่งตัวผิดระเบียบ แล้วก็หนีเรียนบ่อยๆ ผมเบื่อเรียน เบื่อครู เบื่อโรงเรียนนี้ครับ ถ้าเธอไม่เรียน แล้ววันข้างหน้า เธอจะไปทำมาหากินอะไรล่ะ ตอนนี้ผมมีรายได้แล้วนะครับครู แล้วเธอทำงานอะไรล่ะ ผมขายของ ได้เงินใช้ตั้งเยอะตั้งแยะ ครูสนใจใช้ไหมล่ะครับ ถ้าครูสนใจ ผมให้ใช้ฟรีๆเลย นายนัทที ครูเป็นครูประจำชั้นของเธอนะ ทำไมเธอพูดกับครูแบบนี้ ไม่มีความเกรงใจกันบ้างเลยเหรอ ครูครับ ครูน่ะ อายุรุ่นเดียวกันกับผม แล้วทำไมผมถึงต้องเกรงใจครูด้วยล่ะครับ เธอรู้ตัวไหมว่ากำลังจะโดนไล่ออกน่ะ ผมรู้ครับ ครูน่ะเป็นห่วงผม ครูรักผมใช่ไหม ณัฐีมองอรนภาด้วยสายตา ที่แสดงความต้องการในตัวของหญิงสาว จนเห็นได้ชัด นายณัฐี ครูชักจะหมดความอดทนกับเธอแล้วนะ หญิงสาวตะโกนใส่หน้าลูกศิษย์หนุ่ม แล้วลุกขึ้นจะเดินออกไปจากห้อง เพราะทนไม่ได้ที่จะคุยกับลูกศิษย์ที่ไม่ให้เกียรติเธอ ครูครับ ผมรักครูนะครับ ถ้าครูยอมเป็นแฟนผม ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหมดทุกอย่าง เพื่อครูครับ ณัฐีพูดพร้อมกับจับแขนของอรนภา เพื่อไม่ให้เธอเดินออกไปจากห้อง ครูทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะ ครูเป็นครูของเธอ ถ้าเธอรักครูจริง เธอต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยไม่ต้องมาตั้งเงื่อนไขอะไรกับครู หญิงสาวสะบัดแขนออกจากมือของลูกศิษย์หนุ่ม ผมขอโทษครับครู ผมเพียงอยากให้ครูสนใจผมบ้าง ผมรักครูจริงๆนะครับ ตั้งแต่ที่เห็นครูครั้งแรกแล้ว วันนี้ที่ครูเรียกเธอมาพบ เพราะครูเป็นห่วงเธอ อยากเห็นเธอประสบความสำเร็จ ไม่อยากให้เธอต้องถูกไล่ออกเสียอนาคตนะ ยังไม่ทันที่ณัฐีและครูสาวจะพูดคุยกันจบ เสียงมือถือของคุณครูก็ดังขึ้น ทันทีที่คุณครูกดรับสาย เสียงที่ปลายสายพูดออกมาไม่กี่คำ ก็ทำเอาน้ำตาของคนที่ยกหูโทรศัพท์อยู่ไหลริน หลังจากที่สายโทรศัพท์ตัดไป ครูออนเป็นอะไรครับ บอกผมได้นะ ผมช่วยได้นะครับ ถ้าผมช่วยได้ ผมจะช่วยครูเต็มที่ ณัฐีรีบขยับเข้ามาปลอบ เมื่อเห็นครูสาวนั่งร้องไห้ไม่หยุด นัท แฟนครูเขาโทรมาบอกเลิก เขาบอกว่าเขาทำเพื่อนที่ทำงานเขาท้อง ครูสาวพูดสะอึกสะอื้นไม่เป็นภาษา ครูไม่เข้าใจ ทั้งที่ครูดีกับเขามากมาย เขายังหักหลังครูได้ขนาดนี้ เธอยังร้องไห้ไม่ยอมหยุด จากที่ครูเรียกนักเรียนมาอบรม กลายเป็นช่วงเวลาที่นักเรียนต้องปลอบใจครูเสียเอง ผมบอกครูแล้วไงครับ ถ้าเป็นแฟนกับผม ครูจะไม่เสียใจแบบนี้ นัดเด็กหนุ่มปลอบครูสาว เพราะถูกแฟนทิ้งไปคบกับคนอื่น อย่างหน้าตาเฉย ในสายตาของณัฐีนั้น ครูออนมีแต่รอยยิ้ม จนทำให้เขาหลงไหล นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นน้ำตาของเธอ ทำให้เขาเข้ามาปลอบ แม้ว่าเขาเองจะเป็นคนที่พูดขัดหูขัดตาไปเสียตลอด จะมีอะไรมามั่นใจล่ะว่าเธอจะรักครูและจริงใจ เพราะคนที่เพิ่งทิ้งครูไปเขาก็พูดแบบนี้แหละ เธอก้มหน้าก้มตาร้องไห้อีก ซึ่งนัดก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร ทั้งคู่เดินออกไป นั่งอยู่ที่อัศจรรย์ จนฟ้าเริ่มมืดมิด ไม่นานเขาก็บอกให้ครูรอตรงนี้ก่อน แล้วก็เดินหายไปสักพัก เขากลับมาพร้อมกับเครื่องดื่ม2กระป๋อง อ่ะครูกินสักหน่อย ร้องไห้เหนื่อยๆ ต้องเติมวิตามินให้ร่างกาย เขาเปิดกระป๋องแล้วยื่นให้ครู อีกฝ่ายรับมาจิบอย่างเฉยเมย ทั้งๆที่เธอไม่ได้ชอบรสชาติของมันนัก แต่ในเวลานี้ไม่มีอะไรขมกว่าน้ำตาที่เพิ่งริมรสไปหรอกนะ ในเวลานี้เธอคิดอะไรบางอย่างได้ ว่าคนที่เธอควรจะรัก คือคนที่อยู่กับเธอตอนมีน้ำตา ไม่ใช่คนที่ทำให้เธอต้องเสียใจ นี่ เธอมีอะไรจะยืนยันได้ไหมว่าเธอจะจริงใจกับครู ทุกอย่างเลยครับ ผมมั่นใจว่าดีกว่าไอ้คนที่ทิ้งครูไปทุกอย่าง ผมหน้าตาดีกว่า เทคแคร์ดีกว่า และอีกอย่าง ผมลีลาเด็ดกว่าครับ หน้าตาดีเนี่ย ครูไม่เถียงนะ แต่ลีลาเด็ดกว่าเนี่ย จะพิสูจน์ยังไง ครูออนพูดไปหัวเราะไป ไม่น่าถามเลยครับ เขายื่นมือมาให้เธอ แค่บอกว่าต้องการ เธอเงียบไปสักพักหนึ่ง ใจก็นึกอยากจะลองของดี เธอจึงตอบไปเบาๆว่า ครูต้องการ คำนี้แหละครับ ที่ผมอยากได้ยิน นัดพูดพร้อมกับจับมือครูสาว ไปกุมเอาไว้แนบแน่น